ฟังก์ชันนี้ถึงขั้นเปลี่ยนเครื่องใหม่อัพสเปคกล้องติดรถยนต์เตือนเก่งมีระบบ ADAS กล้องชัดมาก
BotLab G500H Pro
ตัวนี้บอกเลยว่าชัดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังกล้องหน้า 3K 5 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 1080p 2 ล้านพิกเซล เลนส์รับแสง f 1.8 อันนี้คือมองเห็นหน้าคนได้เลยนะดูดิ และที่ชอบมากคือชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเขามีเซ็นเซอร์ Sony Starvis BSI ลองทดสอบแบบที่ไม่มีแสงมองเห็นชัดมาก มุมมองกล้องเห็นได้กว้างกล้องหน้า 140 องศากล้องหลัง 120 องศาไม่มีจุดบอดเห็นรอบตัวรถรถจะมาซ้ายขวาคือเก็บหมดทุกมุม มี GPS ในตัวด้วยดูเส้นทางขับขี่ผ่านแอปได้เลย แถมยังมีระบบ ADAS ช่วยเหลือคนขับอีก 3 ระบบ แจ้งเตือนคนเดินเท้าหรือจักรยาน แจ้งเตือนรถคันหน้าออกตัวอันนี้ได้ใช้แน่นอนตอนติดไฟแดง และแจ้งเตือนระยะกระชั้นชิดบอกเลยว่าปกติเขามีแค่ในรถตัวท็อปๆอันนี้ไม่ต้องซื้อรถใหม่แค่ติดตั้งตัวนี้ได้ใช้ระบบ ADAS เลย ถ้าใครขับยาวๆตัวนี้เขามีระบบแจ้งเตือนผู้ขับขี่เหนื่อยล้าให้พักหลังจากขับรถนานด้วย ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินชนกระทันหันกล้องจะบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน1นาทีแยกโฟลเดอร์ไว้เลยเมมเต็มก็คือไม่ถูกบันทึกทับคือดีมาก แต่ถ้าเป็นบันทึกปกติเขาก็จะบันทึกวนซ้ำๆไปเรื่อยๆตลอดการเดินทาง แม้แต่ตอนจอดรถดับเครื่องถ้าเกิดเหตุชนนะคะ กล้องก็จะบันทึกไว้เช่นกัน ที่สำคัญแบตกล้องคือดีมาก super capacitor อายุการใช้งานยาวกว่าแบตเตอรี่ทั่วไป 2 เท่า แถมอึดสู้แดดได้เครื่องไม่ร้อนเกินไม่ละลายไม่มีบึ้ม unbox พอเราซื้อมาเราจะได้กล่องมาแบบนี้ข้างในเขาจะมีอุปกรณ์มาให้ครบพร้อมติดตั้งเองได้เลย มีกล้องหน้า 1 ตัวกล้องหลัง 1 ตัวหัวชาร์จไฟบนรถยนต์สายชาร์จไม้เก็บสายคู่มือการใช้งานและสติกเกอร์ป้องกันไฟฟ้าสถิต และเขารับประกันให้อีก 1 ปี มาเรามาลองติดตั้งกัน เริ่มแรกให้แปะสติกเกอร์ป้องกันไฟฟ้าสถิตเช็ดกระจกให้สะอาด แล้วติดตรงกลางเหนือกระจกหน้ารถประมาณนี้ ลอกแผ่นกาวติดกล้องลงไปที่สติกเกอร์ป้องกันไฟฟ้าสถิตแล้วปรับมุมกล้อง เสร็จแล้วเดินสายไฟกล้องหลังจากกระบังลมหน้าไปกระบังลมหลังใช้ไม้เก็บสายแล้วเสียบเข้าที่จุดบุหรี่เปิดใช้งานง่ายๆโหลดแอป BotLab จะสแกน QR code บนกล่องหรือเข้า App Store ก็ได้ ส่วนตัวนะคะ พอเราเปลี่ยนมาติดตั้งตัวนี้คือรู้สึกเลยว่ากล้องชัดกว่าตัวเดิมมาก ตัวเดิมอะคือบันทึกแค่วิดีโอเฉยๆ ตัวใหม่เขามีระบบ ADAS พอขับขี่แล้วคือรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะเลย เป็นกล้องติดรถยนต์ที่ติดตั้งง่ายสเปคเทพมาก บอกเลยว่าใครมีรถต้องจัดกดตะกร้าซ้ายมือได้เลย